สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกท่า toe tap นะครับผมแบบนี้เลย สำหรับการกระโดดเชือกท่า toe tap เนี่ยหรือการแตะปลายเท้านะครับผมเอาปลายเท้าไปแตะข้างหน้านะครับผมซึ่งคล้ายๆกับการกระโดดเชือกท่า toe kick out นะครับผมซึ่ง toe kick out เนี่ยก็คือจะเป็นการยกเห็นไหม จะเอาส้นสัมผัสพื้นนะครับสำหรับคนไหนที่กระโดดท่านี้ได้แล้วเนี่ยท่า toe tap เนี่ยหรือเอาปลายเท้าแตะพื้นเนี่ยจะเป็นท่าที่ง่ายมากๆนะครับผมโอเค มาดูเทคนิคที่1เลยนะครับผมเทคนิคที่1ของการฝึกท่า toe tap เนี่ยก็คือเรากระโดด basic เสร็จแล้วเราก็เอาไปแตะ แตะ แตะ แตะแค่นี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่จังหวะเท้ายังไม่ได้ก็ยืนตัวปะยืนตรงๆก่อนนะครับผมเสร็จแล้วก็เอาไปแตะ เสร็จแล้วกระโดดกลับมานะครับผมใช้ขาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกระโดดกลับมานะครับแล้วก็ไปแตะ กระโดดกลับ ไปแตะกระโดดกลับ ไปแตะ กระโดดกลับแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆพอได้แล้วเราก็เพิ่มจังหวะ ความไวขึ้นนะครับโดยใช้ปลายเท้าเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ แบบนี้ เห็นไหม มันจะคล้ายๆกันกับ toe kick out เนาะแต่ toe kick out เนี่ยคือเอาส้นวางตัวนี้จะเป็นเอาปลายเท้าวางนะครับผมคราวนี้ลองมาดูกับเชือกเลย นะครับผมเทคนิคที่2เนี่ยก็ลองกับเชือกได้เลยนะครับผมเป็นจังหวะที่ง่ายมากๆนะครับผมสำหรับท่านี้เนาะ เราก็เริ่มที่ basic ก่อนเสมอเนาะ single under เสร็จแล้วก็แตะ แตะ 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 แตะแบบนี้ ฮึบ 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 toe kick out toe kick out เห็นไหมมันจะคล้ายๆกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่า toe tap นะครับผมก็มีแค่2เทคนิคเท่านั้นเนาะถ้ายังไงก็ลองเอาไปฝึกกันได้นะครับผมถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย